สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกเทื่อในช่องใหม่อีสานบ้านเฮาครับ มาแล่นว่าวครับพี่น้อง ท่งอยู่ท่าคือเก่าครับพี่น้อง ลมดีครับมื้อนี้ อากาศเย็นดี มากับพรานกุ้งสองคนครับผมครับ ไปหาพรานกุ้ง อยู่ปะ นี่ครับ มากับพรานกุ้งครับ พรานกุ้งทักทายพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคน หาในโรงแรมมาเลยครับ บ่มี
นี่ครับ เผือกที่แล่นก็เป็นเผือกแปดครับพี่น้อง มันใกล้ๆ นี่ครับ จูบคักครับ บ่าวดวงอยู่ดวงท่วมหัวครับพี่น้อง
ยังขาด
จูบปะ โอ้ฮะ ใครอยู่บ่เสียกหน่อยไหม
ตอนมันทื่นแฮงจัง
ว่า
นี่ ตอนนี้เนี่ย
เออ อยากเอียงข้างทั้งหมดอยู่นะ ส่วนมากบ่าวทั้งนี้เฮ็ด ส่วนมากเอียงแต่ข้างหมดเลย ขนาดไปไกลนี่ มันจบไปเนี่ย
มันเป็น
มาแล่นนำกันเด้อครับพี่น้องไทยกรุงเทพฯ ที่อยู่ต่างจังหวัด เบิ่งนำกันครับ กดไลค์กดแชร์กันนะครับ คิดฮอดอีสานบ้านเฮาครับ นี่แหละครับ วิถีชาวบ้านบ้านเฮาครับพี่น้อง เดี๋ยวอาจารย์นี่จำให้ ไปละ
มันสิ
อิหยังนั่นคือหลุด
มันหลุดเดี๋ยวมันได้มัด
อัดคลิปลงแม่งเลย โดนๆ เทื่อครับ มา มีเวลาว่างแล่นนำกันครับ พรานกุ้งครับ ลมแฮงครับ เลยถือโอกาสมาแล่น ฟังเสียงสนุกกัน
ขึ้นนั้นไม่เสีย
ขึ้นสั้นเดี๋ยววะ
แง่ข้อคิดเลยนี่ เจอกับพี่น้องบรรยากาศตอนแรงแรง บรรยากาศ แรงครับ
อีสานบ้านนา แล่นว่าวครับพี่น้องใกล้กรุงเทพ
เอาคำลงอย่างนี้สิ
อัดวิดีโอลงตัวยังเป็นเบิ่งบรรยากาศนั่นนะ
นั่น อืม
จัก20วิ10วิว่าไป จูเป็นจูครับพานกุ้ง นั่นเดี๋ยวมัดบ่นี่สรุปแล้วเสีย
บ่
โอ้
เล็กหน่อยเลย
ดวงนี้ก็ดวงใหญ่เติบครับท่วมหัวครับพี่น้อง ผมสูง163พานกุ้งสูง158กว่า แปะ60ตัวนี้ก็ท่วมหัวก็สิวาง100โอ้ยเกือบ2เมตรพุ่นล่ะครับบ่ถึง2เมตร ไปปลาย ประมาณเมตร70 80นะครับ ว่าวดวง ใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดดวงใหญ่กว่านี้ครับบ่มีเวลาเฮ็ดครับ เนาะอาจารย์คงเฮ็ดดวงใหญ่ๆกว่านี้นะ คร้านติดคร้านเหลาติล่ะ
นี่แหละ
ปัญหามัน
สอบเบิ่งหายากเลย
ปัญหามันที่คร้านเหลา เฮ็ดไว้อนุรักษ์ไว้ครับวัฒนธรรมบ้านเราครับพี่น้อง ส่ำนี้ก็ติดลมวันหลายครับ ประมาณ2เผือกถึงบ่เนี่ย
ถึง
2เผือกครับพี่น้องเผือก8ถึงลมเสยลมแรงเติบอยู่ ฝากกดไลค์กดติดตามกันเด้อครับพี่น้อง มาแล่นว่าวนำกันครับพี่น้อง คนอีสานเท่านั้นที่เข้าใจครับ พี่น้องไทยอีสานที่อยู่ทางไกล ก็มาเบิ่งบรรยากาศนำกันได้ครับพี่น้อง
ย่านให้เสียงขาดที่ตัวใหม่บ่ได้กดเอาอีกกดอันเดียวเลยว่ะ
มากับพานกุ้งครับพี่น้อง
มันเลย
ไว้สร้าง YouTube ให้พานกุ้งนะครับ แต่ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ตัวนี้ให้มันได้หลายนะครับกดติดตามให้ได้หลายนะครับ เพราะเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปนะ เบิ่งบรรยากาศยามแลงบ้านเรานำกันครับพี่น้องประมาณนี้ครับ
ดูดูเลย
ดังแรงขนาดเนาะ
ดูดู
<laughs> บ่รู้ดอก ปีดวงบ่าวดวงนี่3 ปีแล้วครับพี่น้องเรียนมานี่ พานกุ้งแฮงย้านรู้อยู่นี่ เพราะว่า3 ปีเลยครับบ่าวดวง กระดาษปูนก็พลอยไปนำนะครับแต่ว่ากระดาษปูนทนอีหลีครับแม่ง3 ปีบ่อันนั้นเด้อเนาะกุ้งเนาะแม่นบ่ ถ้าเป็นกระดาษอื่นนี่รู้ไปแล้ว แม่นถูกลมแรงพุ่นนี่ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศดีดีครับนี่ครับ
มาเลยพี่น้องเราจะเนี่ย
เรียนมานำกันพี่น้องโอ้ยนี่ครับพานกุ้ง
จะชีวิต
อากาศเจ๋งดีครับนี่ครับ สดณบ้านผึ้งครับพี่น้องบ้านผึ้งตำบลทามครับพี่น้อง เห็ดส่วนมากขึ้นดีอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันสิเอียงข้างแหน่
ไอ้กุ้งกับมา
แม่น
แต่รู้ว่าไผ่นอนอยู่นี่
<laughs>
อุ้ยสวย
จับดีเด้อ ลมแรงครับแฮงค่ำแฮงลมแรง
ไอ้กุ้งร้อยบาเป็นเมียจะบอก
มีกี่ร้อยเป็นน้ำมันอยู่เลย
<laughs>
มันจะแหน่งกันเลยแยกกันรวม
นี่ครับมาแบบบ่พร้อมครับมื้อนี้เชือกก็บ่มี
แต่รู้ว่าไผ่นอนเอเลดอยู่นี่ก็ไปไหม
เสีย เสียไปแล้ว คุณเก๋ครับ เสียใช้เวียเขา
ส่วนทั้งหมดก็เล็กน้อยกำลังสิแล่นครับพี่น้อง
ก็อย่างนี้เราจะแล้วก็จานนึง
จุฬาผมน่ะ ซื้อไปจากผมเนี่ยพี่น้องจุฬา
นี่แต่งอย่างนี้นิดนึง นี่คือบ่มีธนู
จะไปหัดเฮ็ดพังเฮ็ดหยังบ่
ไอ้กุ้งไอ้สีชงมือสีเขียวเขียวแมงห้องอายบอยู่บัด
อืม นี่เลย
อยู่บัด หมามันเห็นนั่นถุงมือมันเลยค่ะ <laughs> ไอ้กุ้งอย่าไปก็มัน เลยไปปุ๊บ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 ตรงมันน่ารัก <laughs> ใส่หายเลย เนี่ย ใส่หาย
ครับเบิ่งนำกันครับทางมันกำลังสิขึ้นครับ บ่น่าสิมีสนูเนาะแม่นบ่อาจารย์
อืม
มาครับเด็กน้อยซื้อไปเรียนครับสิขึ้นดีบ่ครับ ซื้อไปนำผมนี่แหละพี่น้อง
ไปทางเดียวกัน
โอ้ยบ่แม่นว่าวจุฬากูหรอกว่าวจุฬายิงกันแท้ แม่น ปีกแข็งปานนี้มันจุฬาผมดอกจุฬาผมขึ้นนิ่งกว่านี้ จุฬานี่งั้นน่ะ อาจจะเป็นตาเขาเฮ็ดให้พี่น้องเฮ็ดให้หลาน ปีกแข็ง
เย้นั่งได้เบาแล้ว
เอา มีถึงกิน
ขอจบคลิปไปส่ำนี้พี่น้อง สวัสดีครับ